บอกก่อนเป็น ว่า
น้ำพอเฮ็ดอีหยังน่ะ น้ำพอเฮ็ดหยัง เพิ่งเขา
แม่น
ขายจานเท่าใด
จานละแปดสิบบาท
จานละแปดสิบบาท
เอาละครับ
ทางนี้ก็จะเป็นเห็ดทานเนาะ เห็ดทานเห็ดตะไคร้บ่นี่
แม่นครับ
หลายๆนี่
ไข่โพ่น
เห็ดทานเห็ดตะไคร้ครับ
ไข่โพ่นน้ำ
อันนี้พอแล้วว่าเห็ดอัน ลิ้นจือแล้ววะ
เห็ดลิ้นจือ
เห็ดลิ้นจือ
อยู่ประเทศจีนนี่
ผมเบิ่งนี่เด้อ
โลละสี่พัน
บ่ของบ้านเฮาบ่เนี่ย
ครับ
อยู่ป่าบ้านเฮานี่
แม่นครับ
โอ้ ปาด พ่ออยู่ตลาดนี่เพิ่นเอิ้นตลาดอีหยังครับ
ตลาดเอ่อหลักยี่สิบเก้า
ตลาดจากหลักยี่สิบเก้าตลาดกกย่างบ่
ครับตลาดกกยาง
มันขึ้นตำบลหยัง
ตำบลโพนแพงครับ
ตำบลโพนแพง
ตำบลโพนแพงอำเภอม่วงสามสิบ
อำเภอม่วงเนาะ
ครับ
อุบลราชธานีครับเบิ่งเห็ดปวกมื้อนี้ เห็ดปวก
ประเดิมให้แน่
ปวกใหญ่บ่นี่
ครับปวกตาบ
ปวกตาบ เห็ดตะไคร้ มันถืกฝนครับ
มันถือฝน
พอแล้วเฮาก็มาให้กันบ่
แม่น
เฮาก็มา
มันได้ขายประเดิมให้แน่จักอันจักอย่าง
หาแนวประเดิมก่อน ยังได้เห็ดไข่นะเท่าใดพ่อ
เออมันไข่ลอยนึง
ร้อยหนึ่ง
ครับ อ่ามันไข่โพนน้ำหอม
ลักๆ ซื้อเห็ดไข่ซอยพ่อ จานละร้อย
ไปสามคนนี่ซ้ำนี่
มันออกหน่อยหรือออกหลาย
มันออกมาหลายมื้อแล้วครับ
ออกมาหลายมื้อแล้วอ๊าดพุ่นน่ะได้แล้ว โอ้เมื่อจีต่ำ อันนี้ปวกหยังนี่
ปวกตาบ
ปวกตาบบ่นี่ปวกตาบก็ออกแล้ว
แม่น ปวกตาบเอาไปป่น
อุ้ย
เอาไปป่น
ร้านแรก
ค่ะ
ร้านแรกซื้อไปแล้วบาท อันนี้เห็ดหยังเนาะแนวนี่
เห็ดเผือกไก่ค่ะ
เพิงไก่
เนี่ย
บ่เคยเห็น มันเป็นรสชาติจั่งใด
มันอยากแกงละซ้ำหวายนี่ล่ะค่ะ
ขมบ่ครับ
ไปลอยค่ะซ้ำหวาย
ปล่อยๆแล้ววะ อ๊าดเห็ดตะไคร้ครับ
นี่เพิ่งเขามานี่บ่ขม
เห็ดเผิงเขาขายจานเท่าใดครับน่ะ
จานละร้อย
จานละร้อยครับ
แปดสิบ
โอ้ติโท อ่อนซ้อนเห็ดทั้งผีครับ
เห็ดปวกกะร้อยเห็ดไข่กะร้อย
ม่วงสามสิบเด้เนาะเพิ่นเอิ้นบ่
แม่นค่ะตลาดวัดป่าเขียววัน
ตลาดวัดป่าเครือวัน สุดแล้วบ่ตลาด เห็ดปวกแดงบ่แนวนี่
เห็ดปวกแดง
เห็ดปวกแดง เบิ่งแต่เห็ดเพิ่นแต่ออซ้อนแฮงเบิ่งละโงกไหม จุ่มๆบ่เว้าอันนี้บานแล้ว
นี่เห็ดหอม
ออกออกหลายมื้อละ เฮ็ดพอเอาบ่
ร้อยเดียวลูกละล่างให้แล้วล่างแล้วเดียวนี่
อุ้ยร้อยหนึ่ง ไฟฮื้อหนังครับ
ที่เอาหนังเข้าฝ่ายแล้วลูกนี่หนังนั่นฝ่ายอ่อนเบิดทุกอย่าง
คือว่าอ่อนเบิดบัดนี้
อ่อนเบิดยังจะแก่
โอ้ยแม่ค้าก็ได้
เอาแม่
อ่อนเบิดแล้ววะ
อ่อนเบิดอีดอก
อันนี้ก็เพาะฝ่ายครับ ขาวๆนี่สิเป็นเพาะฝ่ายเนาะ
ฝ่ายขอหนัง
เพาะหนังนี่สิเป็น
นี่เด็กแกงมาอยู่นี่
โอ้ยแกงมาซั่วพร้อมยี่แม่ข่อย
แกงมากินนี่แล้ว
อ่าแกงมากินบ่นี่
เออกินทีละสิ
อ่อนอยู่บ่
นั่นดิ
แล้วห่วงผมชิมพอ
มันออกไหมมันก็ออก
บ่แม่อืม
เฮ็ดบ้านเฮาก็ออก
เฮ็ดเฮาเขาออกแล้ววะ เลาะเบิ่งก่อนครับ
ออกรอบ
มันเลาะเบิ่งเห็ด อยู่ตรงข้ามกับวัดป่าครับ วัดป่าเครือวัน ตลาดวัดป่านั่นล่ะไป ผม บ่เคยมาครับมาเทื่อแรกเลย ปกติสิเห็นเพิ่นลงเห็ดเต็มครับ แต่ว่ามื้อนี้อาจจะบ่ค่อยหลายปานใด หาเราเบิ่งก่อนครับของป่าหลายครับตลาดของป่านะ ใต้ห่มยาง ประเทศหยังน้อทางนี้หวกครับหวกก็มี อิหยังอยู่ในถุงนี่
อบวัวจ้า
กบอัวอัวกบ
จ้า วัวอบอบวัว
มีเบิดซุแนวครับ กบน้อย อิหยังเนาะตัวนี้ จักจั่น
นางจักจันค่ะ
นางมันบ่
แม่นค่ะ
อู้นางจักจั่น
นางจักจัน
ยังมีอยู่เนาะยามนี้เนาะ
มันมีย่ามเนี่ยค่ะนางมันจังหน่อยก็เป็นปีกแม่น
ยามนี้บ่ <laughs> โอ้ยผมก็ได้ครับผม
แล้วแปดก็มีห้าสิบบาท
เราเบิ่งก่อน
ตรงหน้าหอนมัน
ปฏิโทษ ไหลบัวบัวไหล บัวบ้านเฮานี่บ่
แม่นหวานได้
หวานบ่นี่
ตำมาแล้วเดี๋ยวนี้แซ่บ
หวานแท้คือหวานปลอมหวานอีหลี
หวานอีหลี
หวานอีหลีอีหลอ
ว่า
ตำบ่แม่ ตำบัวคือตำใส่บักฮุ่ง
แกงใส่ปลาใส่กบ
โอ้
ตำกระแซ่บยายกระตำที่เขามาหอดเดียวนี่
ตำกินกับข้าวพร้อม
แม่นแซ่บอยู่เด้อล่ะ
บัวครับเราตำกินกับข้าวแล้วว่าแซ่บ
เออ
ผมบ่เคยกิน กินแต่แกงส้มนั่นแหล้ว
เออแกงส้มก็ได้ตัวลูก
อืมบัวบ้านเฮาครับเอ้ามีเบิดซุแนวล่ะ ขายซุแนวว่าซั่น บรรยากาศตลาดครับก็จะประมาณนี้ครับมันจะบ่ค่อย หลายปานใดเฮ็ดก็ได้พุ่นปรากฏ ครบ
ตัวหม้อจ้ะ
มักส้มหม้อ โอ้ยบ่ได้เห็นโดนแล้ว
อืมแซ่บแซ่บ
เบิ่งหมากกระถินแล้วก็แกะมาแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะตำบักหุ่งครับแนวกินกับป่นบักส้มหม้อครับ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดบ่ค่อยหลายปานใดมันก็จะประมาณนี้ล่ะ